พุทธบริษัทสีเนี่ยมานั่งถกกันเถียงกันสุดท้ายก็อ้าว นักบวชนักเบียดอีกแหละวุ่นวายไปหมดให้มันชัดๆไปเลยนักบวช องค์ไหนรูปใด ที่จะมานั่งเป็นประธาน นักเบียด ตัวไหนคนใด ที่จะมานั่งควบคู่กับประธานหรือ เป็นรองประธานหรือเป็นประธานสุดแท้แต่เถอะเออ ไม่มีก็จับไม่สั้นไม่ยาวกัน <laughs> อะไรทำนองนี้ครับ ที่จะให้มันรู้กันมันจะชัดไปเลย ลูกหลาน ไทยหรือแม้แต่มนุษยชาติเนี่ยถ้าจะเดินตามร่องรอยได้ให้มันชัดๆเออ ก็มันจะไปยากอะไรเรื่องจิตมันคืออะไรสำหรับทางฝั่งดวงจิตคือความสว่าง ความสว่างคือบุญบุญคือปัญญาเนี่ยเอา ไม่เปลี่ยนคำพูดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่รู้และเข้าใจเรื่องจิตและใจมานั่งคุยกันดีไหมล่ะอ่า ตอบคำถามลุงสักตั้งดีไหมหรือให้ท่านนั้นมา มาถามลุงแล้วลุงตอบ สิ่งเหล่านี้ ผมว่ามันน่าจะถึงจุดถึงเวลานะ สำหรับโลกใบนี้ถ้าจะมีการปรับเปลี่ยนไปยังเข้าสู่โลกแห่งศิวิไลนะครับ ถ้าหากว่าไม่ขับเคลื่อนสิ่งนี้มนุษย์จะอยู่ยากมากเพราะอะไรรู้ไหม วิทยาศาสตร์ก็อาจมาแรงมากเรื่องคลื่นและความถี่ นะครับมาแรงเหลือเกิน มนุษย์เนี่ยจะอยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีศักยภาพทางด้าน กายใจจิตที่สะอาดและบริสุทธิ์มากพอในการที่จะมาปกป้อง คุ้มครอง อะไรธรรมชาติหรือสัตว์โลกหรือต้นไม้ใบหญ้าเจอหมด เพราะคลื่นความถี่บางทีลุงคิดไปว่า มันเป็นตัวทำร้ายเลยล่ะครับป้องกันไม่ให้เกสรดอกไม้พืชไม้ไม่เกิด ไม่เกิดผลมีแต่ดอกแต่ไม่มีผลอย่างนี้เป็นต้น เนี้ย ทำไมลุงจะคิดอย่างนั้นไปมองอย่างนั้น ก็ไม่รู้เราสู่กันฟังตามเกิดตามมีขณะที่นั่งอยู่หลังพวงมาลัยเนี่ย นะ ไปรับใดแค่ไหนก็ตามใจตรงไม่ว่าอะไรกัน คลื่นความถี่เนี่ยตัวนี้จะมาแรงมากจะเป็นผลร้ายมากกับมนุษยชาติถ้า ไม่สามารถที่จะแนกแจกแจงออกมาได้ก่อน ก่อนที่จะถูกวิทยาศาสตร์ทำลายมนุษย์ โดยที่ไม่รู้ตัว นะครับมนุษย์จะอ่อนแอไปเรื่อยนะครับ สุดท้ายก็หมด ศักยภาพ ศักยภาพเนื้อเนื้อฉันฉันก็จะไม่มีหลงเหลืออยู่เลย หากว่าไม่ ให้ความสนใจใฝ่รู้หรือว่าให้ไม่ไม่ตระหนักรู้เรื่องของกายใจจิต นะครับไม่ว่าจะไป แห่งหนระเบิดจะอ้างเอาสารพัดร้อยแปดอ้างเอา อ้างเอานรกอ้างสวรรค์สารพัดร้อยแปด สุดท้ายมนุษย์ก็ไม่รู้จักตัวเองไม่จะมีประโยชน์เฮลอะไรทีเดียวใช่ไหมเพราะฉะนั้นกลับมาเถอะกลับมารู้จักตัวเองเข้าใจตัวเองเห็นตัวเองจนหมดตัวตนตัวเอง ให้มันสมบูรณ์และบริบูรณ์ตามที่ พระศาสดาเอกของโลกนั้นมอบไว้ให้กับแผ่นดินแผ่นดินโลกใบนี้ ถ้าหากว่าเห็นดีเห็นงามประการใดก็ ยินดีนะ ที่จะคุยถ้าไม่มีคุย ลุงหงอกจะลุยเดี่ยวแม่งเลย ไปไหนไปละ อะไรทำนองนี้เพราะว่าสิ่งที่ พิจารณาดูเรียบร้อยแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องเหลวไหลไร้สาระแล้วต้องช่วยกัน นะครับไม่มีใครช่วยหนึ่งเดียวลุยแม่งเลยไม่สน โอเคไหม อะไรทำนองนี้ครับคุณโย โอเคครับ thank you very big ที่ได้กรุณาสดับกันโดย ใช้โสตประสาทอย่าลืมมาสองหารนะครับ ลงตัวยังไงบอกลุงหน่อยก็แล้วกัน นะก็แป๊บพิมพ์มาบอกหน่อยได้ไหมเนี่ยสามารถมาบอกหน่อย นะครับอย่าลืม ฟังลุงงอกจบเรียบร้อยก็หารด้วยสอง แล้วก็สิบกลมสูตรสิบข้อลบอีกนะหากดูซิจะเหลืออะไรเนี่ย เอาไม่จะบอกจะเหลือศูนย์นะครับอากาลิโกเอาไป นะสิ่งนี้นะพุทธมอบไว้คำว่าสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพ วินยูชนเอ๋ยพึงรับรู้รับทราบส่วนจะรับรองหรือไม่รับรองลุงไม่สนอยู่แล้วครับเพราะธรรมชาติก็มีใครรับรู้ทราบแล้วก็รับรองใครต่อใครที่พูดเรื่องนี้อยู่แล้วล่ะ โอเคไหม จบข่าวครับท่าน